To provide the soldiers with
There are berry bushes and trees around the holy.
เรา อยู่ในเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดนะครับ สร้างเมืองเล่นกับเพื่อนได้
The supplies to be used for training
เล่นกับ เพื่อนในที่นี้ก็คือการเปิดแผนที่โลกนะครับ แล้วก็เข้ากิลด์เดียวกัน ย้ายเมืองไปอยู่ด้วยกันนะครับ
Let's not.
แล้วก็บุกตีผู้เล่นอื่นนะปล้นทรัพยากรอะไรต่างๆเนาะ อันนี้เราเล่นตามเกมไปก่อนนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทย ใช้พื้นที่ทั้งหมด 1.5 จิกนะครับ
We have our own.
แล้วก็เล่นได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน อันนี้เราฝึกทหารนะเป็น Berserk จบบทที่2เดี๋ยวเราจะต้องสู้กับฝูงหมาป่า สร้างกองทัพทหารก่อนนะครับ ที่เราฝึกมาเมื่อกี้
Have no fear.
แล้วก็ตัวเกมน่าจะมีฮีโร่เนาะเหมือนเป็นผู้นำทัพนะครับ เดี๋ยวลองเล่นๆไปก่อน ข้างล่างมีแชทนะครับ
We can do better.
ภาพในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยนะ ยึดครองได้แล้วนะครับ
Look.
อันนี้เราสร้างฟาร์ม
So hope and look forward to
ข้างบนมีปุ่มให้เรากดข้ามเนาะ
scarecrow in place the birds won't dare come near.
ต่อไปอัปเกรดโถงหัวหน้าเผ่าเป็นเลเวล2ช่วงแรกๆนะมันก็จะสร้างแล้วก็อัปเกรดไวหน่อยเนาะเดี๋ยวถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องรอเวลานะครับ ต่อไปซ่อมโรงพยาบาล แล้วก็ตรงนี้ซ่อมอะไรได้บ้าง ตรงนี้เราสามารถสร้างท่าเรือได้ ไม้700นะครับครบ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างทหารนะครับ ทหารแบบใช้ขวานนะจบบทที่3นะครับ ต่อไปสำรวจโซนศาลเจ้าเนาะก็จะเป็นการสอดแนมก่อนนะครับ การสอดแนมก็คือการปลดล็อกหมอกเนาะเหมือนเป็นการปลดล็อกพื้นที่นี่แหละ แล้วก็ฝึกฝน เขาบังคับให้เราโจมตีก่อนนะครับ สร้างกองทัพ แล้วก็ตกลงไป
For faith, for the tribe.
เดินทัพ แล้วก็เมื่อกี้เราสร้างค่ายทหารฝึกไปเลย ใช้เวลา 12 นาที
Break! Victory belongs to everyone.
ตัวเกมมีระบบวิจัยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง ตรงศาลเจ้าจะเป็นการวิจัยเนาะ มีอะไรให้เราวิจัยบ้าง ตัวเกมไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราแตะไปก็จะมีรายละเอียดอยู่ อันนี้คือ งานฉลองใช่ไหมกดปลดล็อกไปนะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็น เพิ่มอัตราการผลิตของฟาร์ม เหมือน <laughs> พวกปืนใหญ่ยิงหินอะไรมากกว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงเลื่อยนะครับ นี่เหมืองหิน นี่เป็นเหมืองเหล็ก เราอาจจะต้องไปในส่วนของฟาร์มกับไม้ก่อนเนาะ ถ้าเราจะวิจัยนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะสำคัญหน่อย ใช้ในการสร้าง แล้วก็มีการวิจัยทหาร อันนี้จะเป็นความเร็วในการ เดินนะครับ เดินทัพ รูปดาบก็คือเพิ่มโจมตีของทหารดาบเนาะ รูปขวานก็คือทหารขวานนะครับ แล้วก็ธงจะเป็น โอเค ทหารม้า แล้วก็อันนี้ เป็นพวกที่ขี่ช้างขี่แมมมอสนะครับ อันนี้สีเนาะ เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เป็นพวกหอนะครับ หอเฝ้าบัลลังก์เร่งความเร็ว เร่งความเร็วไปนะครับ
Okay.
Yes.
All right. All right.
เราก็แตะไปเรื่อยๆเนาะให้ คนในเผ่าเนี่ยมาช่วยกันนะครับช่วยกันตัดไม้ จัดงานฉลองเหรอ เดี๋ยวกดจัดงานไปเลย โอเค อัปเกรดฐานหลักของเราเป็นเลเวล3ใช้เวลา1นาที รักษาทหารที่บาดเจ็บนะครับ เร่งความเร็วไปเลยสำเร็จ จบบทที่4นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันนะครับแต่ที่รูปโปรไฟล์เนาะจากนั้นมาคำว่าตั้งค่านะครับแล้วก็ การแลกรับโค้ดนะครับโค้ดตอนนี้มีแค่ โค้ดเดียวนะ กดแลกสำเร็จนะครับเราก็ต้องไปหาพวก นี่เป็นแคลนเนาะถ้าใครที่จะเล่นกับเพื่อนก็หากิลด์เดียวกันนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรับของที่จดหมายนะครับ น่าจะต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆก่อน ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ